เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Minecraft Survival หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง part ที่เจ็ดนะครับผม part นี้นะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาทำ อ่า ทำอะไรดี เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> ยังนึกไม่ออกเนี่ย นะผมเพิ่งหายจากอาการหวัดนะฮะ ก็ part ที่แล้วเราได้ทำการทำบ้านต้นไม้เอาไว้นะครับ เป็นบ้านอยู่บนต้นไม้นะ ไม่ใช่บ้านต้นไม้นะ มา ซึ่งผมกะว่าจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็น่าจะด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต จัดของนิดนึง จัดของในตัวนิดนึง ถ้าผมพูดอะไรผิด ผิด เอ่อ นั่นไง ติดขัดไปก็ ขออภัยด้วยนะครับ ผมหายไม่ดีนะ อืม พูดถึงฟาร์ม monster เราก็ยังไม่ได้ เออว่า part นี้เดี๋ยวเราไปลงเหมืองกันดีกว่านะครับผม เพราะว่าตอนนี้เรายัง เอ่อ อันนี้ไม่เยอะเลย เอ่อ แร่ยังไม่เยอะนะฮะ รวมถึงอาหารด้วยเช่นกัน เอาไงดีวะ จะทำฟาร์มก่อนหรือว่า จะหาแร่ก่อน หาหาแร่สำคัญกว่านะ เอ้ย อาหารสำคัญกว่า อันนี้ไม่รู้อะ เอาไงต่อดี มันว่าเราหาแร่แล้วกัน มา part นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหาแร่นะครับ จะเป็นแร่เหล็ก เพราะว่าตอนนี้เราเล่นมาเจ็ด episode แล้ว เรายังใช้ <laughs> เรายังใช้นี่อยู่เลย ไอ อุปกรณ์หินนะครับ ใช้สอง เหลือไว้อันหนึ่ง ทำที่ขุดเพิ่ม โอเค ไปเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปนะครับ ซึ่งหลังจากตอนปัจจุบันนี้เดี๋ยวผมจะ save ไปที่บ้านต้นไม้นะครับ เพราะว่าเราจะอาศัยอยู่ที่บ้านต้นไม้แล้วนะ มันโล่งดีอะผมว่า เปิดไฟตรงนี้หน่อย อืม เอาดีๆไหมตรงเนี้ย <laughs> เออผมว่ามันก็จะพอได้อยู่นะ ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการขุดเลยแล้วกัน part นี้ไม่ต้องแปลกใจนะผมว่าทำไมไม่นับเวลาด้านบนนะ ผมได้ทำการเปิดโหมดไอ โหมด clean เลยสักอย่างเอาไว้นะครับผม เวลาอัดคลิปหรือว่าเวลาเล่นเกมอะไรเนี่ยมันจะได้ลื่นขึ้นนิดนึงแต่ไม่รู้ว่ามันลื่นขึ้นจริงหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ Y หกสิบสามนะครับ ลงไปอีกไกลครับผม Y ที่เราจะลงไปสักประมาณ Y สิบสอง ไม่ก็ประมาณสิบ สิบสองถึงสิบห้านะครับ ราวๆนี้นะ แต่ถ้าหาเพชรไม่เจอนะผม ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ Y ลบยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบสามนะครับผม อันนี้ผมไปเล่นมาแล้ว ผมไป ตั้งแต่มันอัปเดตมาผมก็ไปหาหมดอะ แต่ตั้งแต่มันอัปเดตถ้ำที่แบบลึกๆมาเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยครับ เพราะผมไม่ค่อยเป็นสายลงถ้ำขนาดนั้นไง เพราะถ้าเราลงถ้ำไปเราก็สู้ค่ะ สู้ monster ยังไม่ค่อยได้ เพราะตอนนี้เรายังไม่มีชุดเกราะนะฮะ สังเกตได้จากหลายๆ part เลยที่ผมโดน skele ฆ่า ซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุนั่นแหละ ว่าเดี๋ยวเราทำประตูไว้หน่อยดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเลย ไม่รู้นะ ลางสังหรณ์บอก ผมจะทำประตูปิดเอาไว้ อืม เอาเป็นประตูรั้วแล้วกัน มันสะดวกดี โอเคกัน โอเค เรียบร้อย ที่เหลือก็มาคราฟเป็นอันนี้เลย แล้วก็เก็บ นะทีนี้ก็ปลอดภัยแล้วครับ ปลอด เอ้ย ปราศจาก monster สุดเกย์ได้แล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราลงกันต่อ อ่ะ แล้วผมเปิดขุดอย่างนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งให้มันสวยๆทีนึง ตอนนี้อุปกรณ์เรายังไม่โหด ผมตกแต่งให้มันคันมือ จากพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ให้แล้วกันนะ ผมอาจจะไม่ได้พูดนะ โอ้ย เจอเหล็กครับ เจอเหล็ก เจอเหล็ก อืม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมาก เฮ้ย เจอเหล็กแล้วจ้าเจอเหล็กเลยโอ้ยเจอกองใหญ่เลย โอ้ โอเค ตอนนี้ถึง วาย สิบห้าแล้วนะครับผมก็ โอ้ my god มาก กว่าจะขุดลงมาถึงจะบ้าตาย ไปขุดต่อ อ่าเจอเหล็กอีกแล้ว ขุดเลย เสียงซอมบี้ครับ ได้ยินเสียงซอมบี้นะ แสดงว่าเหมืองอยู่ใกล้ๆ สเกลด้วย เสียงมาจากด้านซ้าย แต่ว่าเราจะไม่ไปนะครับ เพราะว่าเราจะหาแร่ตามนี้ แต่ถ้าไม่เจอก็ ก็แล้วแต่นะ นี่เจอแล้ว กว้างยิบหาย อุ๊ยตกใจหมดเลย นี่พาร์ทหน้าเดี๋ยวค่อยมาสำรวจดีกว่า เพราะว่ามันยังไม่พร้อมเลย ตอนนี้เรามีเหล็กกี่ก้อน สิบแปด เออ เสียงหาย เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจแล้วกันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า เราได้เหล็กมา สิบแปด นะครับ ชั้นชั้นนี้ผมจะเขียนไว้ว่าไฟ ไอรอนออร์แล้วกัน ไม่รู้ผมจะเขียนว่าอะไรนะ แต่ผมในใจอยากเขียนอย่างนี้ เช้ายังเอ่ย เช้าแล้ว ก็คือเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวผมย้ายของจากบ้านก่อนดีกว่าไหม อ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวผมย้ายมาตรงนี้ก่อน เอ้ย เดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อน ของมาเก็บเข้าก่อน นี่ไว้ให้เรียบร้อย เก็บของทุกอย่างเข้าไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเผานะ ไปย้ายของจาก เอ่อ บ้านเก่าก่อน ไม่เยอะครับ ของกับของจากบ้านเก่าไม่เยอะ ชั้นสองจะเป็นฟาร์มแต่ว่า จริงๆไม่ต้องย้ายก็ได้นะ เรากลับมาหาเฉพาะของสำคัญก็พอ โดยเฉพาะสิ่งนี้ โอเค ได้มาแล้วนะครับผม แล้วก็กองด้านล่างเช่นกัน เราขุดไปสี่กล่องนี้แล้วกัน หึ มีเสียงด้วย เกิดด้านล่างนี้หรอ เนี่ยผมได้ยินเสียงซอมบี้อีกแล้วครับ ซอมบี้กับลูกซอมบี้ ผมไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงไหนนะ บ้านหลังนี้ใหญ่อยู่พอสมควร เอ้ย ไม่ใช่บ้านสิ แบบ มันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ โอเค ตอนนี้เรามีเตาเฟอร์แนนซ์อยู่นะครับ แล้วก็จะวางเตาไว้บริเวณรอบๆนี้เลย จริงถ้าผมเอาเสาออกมันก็จะได้มองเห็นได้ง่ายขึ้นนะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้เราได้มาแล้ว เดี๋ยวผมเอามาเผาในนี้เลย ทีนี้เราก็รอเหล็กนะครับ แล้วเราก็จะ happy ending กันวันนี้นะ ก็จะจบคลิปกันแล้ว โอ้โห สิบสองนาที ทำไมมาดูคลิปมันสั้นๆยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ดูเหมือนมันก็ยาวด้วยแหละ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมรอให้เหล็กเผาให้ครบเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ คือคลิปนี้ที่ผมบอกว่ามันจะสั้นเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำการแบบ ตัดนะครับผมก็ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เวลาน้อยไม่ต้องแปลกใจนะครับผม ผมเร่งสปีดอ่าคลิป นิดหนึ่งนะครับผมในการลงเหมืองนะ โอเคครับ ใน part นี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ ฟู